เผยข้อมูล Galaxy Z Flip 6 เริ่มกระบวนการผลิตแล้ว รอเปิดตัวช่วงกลางปีนี้ สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่จาก Samsung กลับมามีความเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วนะครับ โดย THE ELEC ระบุว่า Galaxy Z Flip 6 ได้เริ่มต้นกระบวนการการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามรายงานยังบอกด้วยว่า Samsung ได้ใช้ Econy ผู้ผลิตหน้าจอที่เป็นกระจกบางหรือ Ultra Thin Glass UTG เพื่อใช้งานใน Z Flip 6 ทางนี้ทางแบรนด์ก็ยังได้ทำงานร่วมกับ Daewoo Insys ซึ่งเป็นผู้รับเหมาด้านการประมวลผลภายในรายก่อนหน้านี้ครับ โดยที่กระบวนการภายในที่ใช้กระจกบางเฉียบ หรือ UTG นี้ก็ช่วยให้กระบวนการผลิตตัวเครื่องง่ายขึ้น โดยผู้ผลิตจะได้รับพื้นผิวกระจกที่บาง จากนั้นก็จะทำการตัดแต่งแต่ละแผ่นออกมาเพื่อให้พอดีกับจอแสดงผลของสมาร์ทโฟนครับ นอกจากที่ซัมซุงใช้ผู้ผลิตอย่าง